ฟรี เฮ้ยมาที่ไหนเนี่ย เอาสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft แบบมือถือนะครับ เป็น Minecraft เวอร์ชัน Bedrock นะผมก็ตกเอ้าโอ๊ยเจ้า โดนไก่นะฮะภารกิจแรกฮะตกไก่ให้ตายฮะหู การเริ่มใหม่ในวันนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากๆฮะ Minecraft 1.18 ฮะ ตัดไม้ฮะ นี่ มันช่างดีจริงๆเลย Minecraft ฮะ ไม่ได้เป็น hardcore นะฮะ ผมเล่น Minecraft ได้ไม่ ผมไม่ค่อยได้เล่น Survivor ฮะ ผมก็เลยไม่เลือกโหมด hardcore นะ ไม่งั้นผมตายเอา อันนี้เป็นเวอร์ชัน Bedrock นะฮะ Minecraft มือถือ ผมมันจะพิมพ์ Minecraft เป็นภาษาไทยนะฮะ เนื่องจาก Minecraft ภาษาอังกฤษมันเขียนยาก โอ้ได้แล้วฮะ ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวนี่ไงฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ผมเหมือนอ๋อเจอหินนะฮะ วันนี้ฮะ วางก่อนฮะ แล้วก็เอานี่มาฮะ แล้วก็ขุดไปฮะ โอเคนะฮะ ได้มาแล้วฮะ ตอนนี้ต้องรีบทำอุปกรณ์หินนะฮะ ก่อนที่ผมจะตายเอา เป็นการเริ่มใหม่ในโหมด normal นะฮะ รีบฮะ โอเค เสียงเกมมันจะเบาหน่อยนะฮะ งานเตาเผากล่องครับ เอ้ยไม่ใช่สิ แล้วก็ฮะ หาอุปกรณ์ฮะ แล้วเรามาเกิดในป่าไหนเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนก็ไม่รู้ฮะ แถวแม่น้ำซะด้วย วิ่งหน่อย ออกสำรวจฮะ มีแกะสักตัวไหมเนี่ยแถวเนี้ย เจอ biome swamp ฮะ โอ้เจอหมูฮะเจอหมู โอเคได้หมูมาแล้วฮะ แม่สีได้เนื้อหมูมาแล้วฮะ จะสร้างบ้านแถวนี้แถวไหนดีฮะ เจอแร่ฮะเป็น copper แต่ตอนนี้ copper ยังไม่ค่อยสำคัญหรอกฮะ ไม่เจอเหล็กแม้แต่ชิ้นเดียวเลยฮะ ลองเดินต่อฮะ อยู่อีกฮะ เจอไก่สองตัวฮะ ไก่มานี่ เขาเจอหมู่บ้านฮะแล้วตัวรีบไปฮะ เฮ้ยผมว่าฮะจังเลยเนี่ย โอ้ my god บ้าน สวงสวรรค์ นี่มันหมู่บ้านนี่กูเจอเตียงฮะขุดมาเลยฮะเตียง โอเค โอ้ my god ที่นี่มันสวงสวรรค์ ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะนี่ผมนี่โชคดีจริงๆเลยฮะ แต่ถ้าเกิดว่าครั้งอื่นผมอาจจะไม่ได้โชคดีแบบครั้งนี้ก็ได้ฮะ เจอโกเลมด้วยฮะ เอาพืชมาปลูกต่อฮะ วันนี้ผมรู้สึกแบบ โชคดีจังเลย เจอดิซิสมาด้วย เจอกล่องฮะ เจอนาฬิกาฮะ ขอนาฬิกาหน่อยฮะ ไม่ใช่สิเป็นเข็มทิศอะฮะ เข็มทิศนี่ผมเรียกบ่อยเอ้ยที่ผมเรียกผิดมาตลอดเลยเนี่ยเอาไปก่อน เอามาวางไว้ตรงมุมสุดเลยกันนะ โอเค ตอนนี้ฮะหิวฮะ นี่ฮะ ผมไม่คิดว่าจะมีอะไรขนาดนี้นะเนี่ย แต่ก็มีซอมบี้อยู่ฮะ แถมมันยังมีหน้าผาเยอะอยู่ด้วยฮะ แหม ถึงจะโชคดีแต่ก็ไม่ได้โชคดีมากค่ะ โอ้ my god นี่ Jesus Oh Jesus Christ วันนี้มีอะไรฮะ สำรวจต่อฮะหมู่บ้านนี้ อ๋อตรงนี้เป็นบ้านที่เราไปโต้ของมาฮะ โอ้เจอกล่องฮะ เอามานี่ โอเควันนี้โชคดีมากโคตรเลยอ่ะ วันนี้ โชคในโชคดีอ่ะ เดี๋ยว โอเคน่าปีนไปชั้นบนเลยได้กัน นี่มัน น่าตื่นเต้นมากเลยฮะตกลงมาฮะ โอเคนะครับตอนนี้ มาสำรวจบ้านนี้กันเถอะครับ เป็นบ้านอะไรก่อนว่าเหล็ก กล่องโอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ผมว่านะ มันจะโชคดีอะไรขนาดนี้เนี่ย ตอนนี้ฮะผมต้องฆ่าวัวฮะ เนื่องจากต้องการหนังฮะ หนังสัตว์ฮะ โอเคฮะได้มา3 มีกระโดดไปได้ ทางออกดีๆก็มีฮะผมไม่เอาโอ้ โอ้ my god ตอนนี้ใกล้มืดแล้วฮะ ตอนนี้เตียงนอนฮะเตียงนอน เดี๋ยวถ้ามันไม่ได้เป็นสีส้มผมจะไม่นอน สีส้มเป็นสีประจำตัวผมเลยฮะ ไง มันก็ยอมสีฮะแล้วก็นอนฮะเอานอนไม่ได้ฮะยังไม่ได้คืน นอนได้ยังโอเคนอนได้แล้วฮะ วันนี้ได้ save แล้วฮะโอเคทุบเตียงฮะ วันนี้มันช่างโชคดีจริงๆเลย เราจะมาทำสิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามช่อง ถ้าเกิดว่าใครดูช่องของคนอื่นมาเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้นะฮะ โอ้ย โอเคตีได้แล้วฮะ โคตรถูกโคตรอึดเลยฮะ โอเคฮะได้เหล็กมาแล้วฮะเยี่ยม โอ้ my god เป็นคนที่โชคดีมากฮะ แล้วก็ใส่หมวกฮะ มันนะ กดอะไรไม่ได้ละ ได้หมวกมาแล้วฮะ ขอจบ EP นี้ไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ บ๊ายบายวู้